เป็นการตัดคลิปจากการไลฟ์สดอย่างนี้ค่ะ แล้วแต่ไปที่รูปโปรไฟล์ไปที่ลิงก์ YouTube ถ้าใครอยากจะฟังแบบฉบับเต็มก็ไปไปสามารถฟังได้ และถ้าใครอยากจะเข้ามาไม่ทันไลฟ์ของครูกระแตก็ไปดูได้ว่าแต่ละไลฟ์ของครูกระแตก็จะมีเรื่องของการปั้นช่อง เรื่องของการวางลิงก์ เรื่องของการทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปศึกษาได้ บางคำถามเราถามได้ ตอนนี้ค่ะก็จะมีคำว่า ใครเข้าใจคำว่าปิดกั้นบ้างไหมคะ จะเจอคำว่าปิดกั้นการมองเห็นอย่างเงี้ยค่ะ พี่แมวพี่แมวช่วยช่วยบอกเพื่อนๆให้หน่อยได้ไหมคะว่าคำว่าปิดกั้นการมองเห็นคืออะไรพี่พรพันธ์คำว่าปิดกั้นการมองเห็น TikTok มีคนบอกบอกเหลือเกินว่าปิดกั้นการมองเห็นคือคือยังไงคะไม่เห็นเลยใช่ไหมคะถ้าปิดกั้นคือไม่เห็นเลยใช่ไหม ใครเข้าใจอย่างไรบ้างแต่ถ้าในแง่ของครูกระแตก็คือถ้าปิดปิดกั้นก็คือไม่เห็นเลยอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีนี้ เวลาเราทำคลิปเราก็จะเห็นใช่ไหมคะว่า ตรงตรงที่ที่คลิปของเราค่ะเราก็จะเห็นอย่างของพี่แมวบุญเกิด ก็จะเห็นตรงนี้ค่ะสามขีดตรงนี้ค่ะว่า TikTok เขาให้เปิดค่ามีคนมาเห็นอ่ะกี่จะกี่ครั้งที่มีคนเข้ามาเห็นแล้วก็เข้าไปที่รูปโปรไฟล์ก็จะเห็นว่ามีคนมากดหัวใจอ่ะตอนนี้สิบเอ็ดคนละอันนี้แสดงว่ามีคนเห็นอยู่ใช่ไหมคะไม่ได้ปิดกั้นนะคะ ไม่ได้ปิดกั้นแต่หลายคนอยากจะให้เปิดค่าการมองเห็นให้มากขึ้น เราก็ทำคลิปที่มีคนสนใจสองการเพิ่มเพื่อนการมีปฏิสัมพันธ์แต่การทำคลิปที่ไม่ขัดต่อแนวทางปฏิบัติของชุมชนของแพลตฟอร์ม TikTok ค่ะ และก็สังเกตว่าแพลตฟอร์มของ TikTok จะชอบให้เราให้ความรู้ให้สนุกสนานช่องของเราชัดเจนอย่างนี้ค่ะการนำส่งจะมีจะมีมากขึ้นแต่ไม่ได้ปิดกั้นนะคะก็จะเห็นอยู่ทุกคนนะคะเข้าไปที่ข้างล่าง ซ้ายมือสุด เป็นตัวเลขเขาเรียกว่าค่าการมองเห็น แล้วแตะเข้าไปในคลิปของเราคือคนที่มามีปฏิสัมพันธ์แล้วกดหัวใจให้เรานั้นเปิดค่าการมองเห็นแต่ถ้าในแม่มดออนไลน์เราแชร์ลงกลุ่มอะไรเงี้ยค่ะเรามีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆในแม่มดออนไลน์ เรามีกลุ่มให้อยู่แล้วค่ะไปมีปฏิสัมพันธ์อย่างนั้นเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนก็จะเห็นการมีปฏิสัมพันธ์การเปิดค่าการมองเห็น ง่ายมากๆเลยถ้าเราอยู่ในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์มีพลังทีมทำออนไลน์อย่าอยู่คนเดียวค่ะทำออนไลน์ไม่โดดเดี่ยวค่ะสวัสดีค่ะนางที่เท่าไหร่แล้วคะอาจารย์ต่อยเนี่ยค่ะนางสิบสองล่าสุดก็เรื่องของครีม ตัวนี้ใช่ไหมคะครีมบำรุงแล้วก็กันแดดแล้วก็ไฟเบอร์ แล้วมีอะไรอีกนะคะอาจารย์ต่อยสิบสองลังเนี่ยค่ะ โกโก้ไฟเบอร์โกโก้แล้วก็เซตความสวยรับ รับ รายได้เกือบ กี่แสนคะเกือบเกือบแสนนางเจ็ดสิบเจ็ดเห็นไหมคะตัวเลขสวยมากเลขเจ็ดเจ็ดก็คือเลขเลขของการเดินทางด้วยเห็นไหมคะอาจารย์ต่อยเดี๋ยวพอโควิดซานะคะก็จะเริ่มมีเลขเลขของการเดินทางละไม่ใช่อยู่แค่ราชบุรีละเดินทางแล้วใช่ไหมคะเห็นไหมคะว่า มันง่ายทุกอย่างค่ะทุกครั้งนางสิบสองทุกอย่างเลยนะแม่มดออนไลน์เราไม่ใช่มีแค่กาแฟโกโก้ไฟเบอร์ เรามีผลิตภัณฑ์ความสวยความงามนี่ค่ะอย่างเซ็ตความสวยความงามนี่ค่ะอ่ะนี่ทาตัวทาหน้า แล้วก็ล็อกหน้าเด็กอีกใช่ไหมคะแล้วก็อะไรคะสิวฝ้าโอ้ยมีครบสวัสดีค่ะคุณอุไรสวัสดีค่ะคุณอุไรเป็นแม่มดหรือยังเอ่ยเป็นแม่มดออนไลน์หรือยังค่ะขอบคุณอาจารย์ต่อยนะคะทุกคนดูอาจารย์ต่อยไว้นะคะถ้าอยาก มี รายได้ในวัยเกษียณนะคะคุณครูเกษียณแล้วแต่ก็ คำคำหนึ่งที่อาจารย์ต่อยบอกว่าแก่แก่เป็นเรื่องของวัยใช่ไหมคะแต่แก่อย่างมีคุณภาพเนี่ยเป็นเรื่องของเราใช่ไหมคะ ความความชราเป็นเรื่องของของวัยแต่ แต่ จะให้เป็นคนคุณภาพเป็นคนคุณภาพเป็นเรื่องของตัวเราเนี่ยค่ะก็คือ mindset ของ คนที่ปักหมุดสำเร็จนะคะอยู่ช่วงอายุเท่าไหร่แล้วก็สามารถมาสำเร็จได้ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะทุกคนสามารถเกี่ยวก้อยเป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกันได้นะคะยินดีต้อนรับนะคะเดี๋ยวขอดูก่อนนะคะยินดีต้อนรับค่ะ พี่อุไร ทุกคนเกี่ยวก้อยกับพี่อุไรด้วยนะคะเดี๋ยวครูกระแตทักไปเนี่ยค่ะทำคลิปน่ารักมากเลยเห็นไหมคะ ทำคลิปน่ารักมากเลย หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก แล้วพี่อุไรไลฟ์สดบ้างหรือยังคะ มีปุ่มไลฟ์สดสามารถไลฟ์สดได้เลยนะคะเพราะการไลฟ์สดจะทำให้เราได้มาเจอกันแบบนี้ค่ะเกี่ยวก้อยกันและกันนะคะเดี๋ยวครูกระแตทักทาย อ่ะเดี๋ยววางแป๊บหนึ่งนะคะอ่ะเนี่ยค่ะช่องสองของครูกระแตนะคะ ของอาจารย์ต่อยเห็นไหมคะ ทำคลิปน่ารักมากเลยค่ะ